นี่เฮ้ยเฮ้ยใครออกมาวะ เฮ้ย
เฮ้ยมา มีดด้วยเอามีดมา
ไอ้เอามีเอาลงไปได้ลงไปได้
เพื่อน ไอ้คนนี้โจรป่ะ
โจรแน่ๆเลยวะ
ตายเป็นโจรเลยนะ เฮ้ย
นึงมึงลงไปดิ
ไปไหน เลือก อ้าวพูดอย่างนี้ก็สวยดิ
เอา เอา ทำไมพูดไปเนี่ย
เขาไม่ทำอะไรในเมืองเขา
เอ๊ะ สวัสดีนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับไอซ์แต่ตอนนี้เราก็อยู่กันในรายการ ICE สำรวจป่านะครับ วันนี้นะเพื่อนมิกกับบีโจโจเนี่ยเขาได้ชวนผมขึ้นมาบนเขานะ
ใช่ นี่ครับโจครับ
พา สวัสดีครับผมมิกออกหมายเดินป่านะครับ วันนี้ผมก็พาเพื่อนๆกับพี่ๆโจโจ้นะ ขึ้นไปเยี่ยมชาวลับแลนะไปดูชาวลับแล เนื่องจากเจอชาวลับแลเขาออกมา2 ครั้งแล้วนะ2 ครั้งติด ไม่ทราบว่าจะขึ้นไปดูเนี่ยจะเจออีกไหมนะพี่ FC
ใช่
ผมก็พากันมาเยอะๆนะเพื่อเป็นความปลอดภัยของตัวเองด้วยนะ
ใช่
จะได้ไม่เป็นอันตรายนะพี่ FC โอเคครับพี่ FC เดี๋ยว ยังไงเนี่ยก็ รอรับชมติดตามได้นะ ระหว่างทางเนี่ยผมกับเพื่อนๆจะพาเก็บหน่อไม้แล้วก็หาเก็บเห็ดอะไรพวกนี้นะถ้ามีนะ
ใช่ครับ
โอเคครับพี่ FC เดี๋ยว
ใช่
พวกเราเนี่ยก็ไปกันเลยดีกว่านะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทั้ง3คนเนี่ยได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราก็ไปลุยกันเลย
ไปลุย
เนี่ย เราก็เดินใกล้จะถึงแล้วนะเพื่อนนะ เดี๋ยวระหว่างทางเนี่ยเราก็จะหาเก็บพวกหน่อไม้ อะไรกันด้วยนะครับถ้าเจอเห็ดก็จะเก็บเห็ดไปด้วยนะ
ไม่มีเลย ขาดลงไหม
ตรงนี้ไม่เจอหน่อไม้เลย
ลงไปไม่มีเลย
เราก็จะเดินขึ้นไป ประตู ชาวลับแลนะระหว่างทางเนี่ยก็เก็บหน่อไม้ไปนะ
น้ำยังไหลอยู่เลยนะท่านผู้ชมนะ
อืม
รู้สึกว่าน้ำไหลขึ้นมานะ
อืม
ที่ขึ้นมาคราวนั้นมันไม่เท่าไหร่
นอนนี่ก็ตอนหกวันเลยนะ
หน่อไผ่นี้ก็เป็นต้นไผ่แล้ว
ตอนแรก
อืม
เป็นไม้ไผ่แล้วเนี่ยตอนแรกติดเดียวเอง
เอ๊ะตรงลำมันเนี่ยเป็นไผ่แล้วนะท่านผู้ชมนะ
อืม
แต่ตรงแถวยอดนี่ยังไม่เป็นนะ
เธอย่อนี่กินได้ป่ะ
แต่มันจะไล่จากโคนไปเรื่อย
แล้ว
ๆมันก็กินได้นะแต่ต้องยอดนู่นเลย
ก็ผ่าน แล้วนี่นะ
แต่มันต้องเอาไปต้มดีๆพวกนี้มันขม ต้องไปต้มหน่อย นี่ครับเลย
ใครมาตัดไม้ไผ่นี่
เราก็ได้หน่อไม้เนี่ยอุ้ยตรงนี้หน่อหนึ่งไปเพื่อน เนี่ยที่ยิ่งแผ่นดินมันยิ่งชื้นนะหน่อไม้ยิ่งขึ้นเยอะ อุ้ยนี่นึกมาตัดหน่อนี้
นะ
เนี่ย หน่อนี้ได้อยู่
อืมสวยเลย หาเอาเลย
เห็นไหม
นอนอะไรนี่ดิ
ได้อยู่เนี่ย
อร่อยด้วย
จับยอดให้หน่อย จับ เพาะ
ก็ตัดปลายมันเลย
ไปดูข้างหน้า
ไม่น่าเชื่อนะครับ ผมก็ได้ ไล่นอนแล้วนะระหว่างทางเก็บ ขึ้นมาเก็บ เดินทางนี้ก็
อุ้ยนี่อันนึง นึก นี่เอา
เป็นไรก็เจออีกนอนหนึ่งนะ แม่มันเธอทั้งนั้น นี่นะเพื่อนไอ้เจ
นี่หน่อเนี่ยหน่อยาวเลย
ใช่มีอีกนอนนะ
ได้หลายหน่อแล้วมั้ง
เนี่ยคนติดเต็มมือเลยคนนอ ขันนะอย่าเอาไปรูดตามหน้าตาม ไหล่ตามแขนนะขันมากนะ ถ้ามันติดตรงมือเราเนี่ย มันจะไม่ค่อยเท่าไหร่นะ นุ่นนิ่งนอหนึ่ง หนอสวย เห็นปะ นี่นะอีกหนอหนึ่ง
ถ้าเจอแหกก็ดีนะ
ใช่ นี่มันตัดตูดยังไง
แหกก็จุกกระจายก็จะไม่ขึ้นไอ้นี่เขากินมาว่าตรงนี้
นี่ครับ
เนี่ย ไม่แน่ใจอ่ะ ผมก็ดูไม่ค่อยเป็นเนี่ย อ๋อไอ้ต้นนี้กินได้นึกเนี่ย
ได้
เนี่ยต้นเนี่ย เห็นป่ะ กินได้แต่ไม่รู้เขาแต่มันเหมือนพวกใบบอนแล้วต้องเอาไปต้มก่อน นี่นะหน่อไม้หนามนะ จำชื่อไม่ได้เรียกว่าอะไรแต่ไอ้พวกเนี้ย
หน่อไม้น้ำนะ
เอาไปทำเป็นพวกหน่อไม้ดองนะ เฮ้ย
เฮ้ย
ตัวอะไรวะ
หมายเช่น
ไม่มันต้องมีตัวอะไรกระรอกวะ
ไม่มี
เนื้อไม้หล่นธรรมดา ตกใจหมดเลย นี่นะท่านผู้ชมนะที่ว่าเขาเอาไปทำเป็นหน่อไม้ดองนะ ใส่ในพวกแบบ แกงหน่อไม้นะที่ว่า เป็นหน่อไม้ที่แบบ รูกวงๆหน่อยนะ อันนี้หน่อไม้เนี่ยอร่อยดีนะจะต้องเอาไปต้ม เอาไปต้มก่อนเพราะมันก็ขมอยู่เหมือนกัน
นอนนะเอาได้บ่ไม่ได้แล้วมั้ง
ไม่ต้องแล้ว
ไม่ต้องไอ้นั้นยาวเกินนะ
ปล่อยกระจอก อันนี้ใช่หน่อไม้หนังมั้ย
หน่อไม้น้ำ เนี่ยไม่เห็นละน้ำเต็ม
ที่พม่าไม่มีเลยนะเนี่ย หน่อไม้ที่นี่ ไม้ไผ่ที่ไหนนะไม่มี เฉพาะชายแดนมี
มันจะมีเป็นไผ่ปองใหญ่อะดิ ปองตรงๆอะใช่ป่ะ
เฮ้ยเคยเห็นแบบว่าไม้ไผ่นี่รู้ไม้ไผ่ ไม่ตัวเขานี่
นอนี้เอาว่ะเนี่ย
ไม้ไผ่รุ่นนี้เข้าใจเลย
นอยาวไป
อยากไป
ตัดยอดปุ๊บปุ๊บได้อยู่
แต่ตอนที่ผมมาหาไปขายนี่ก็เอาหมดเลย
เอ้ยสมมติถ้าเข้าปากไข่นี่ใช้ได้ป่าวะคุณเนี่ย
เอาเดี๋ยว แล้วก็
แล้วนอนเลยนี่เขาใช้บ้านนอนเลย
น่าเล็กใช่ วันไหนวันนี้ทุกวันเอา
เขาเอาหมดเลยใช่ป่ะ โลละกี่บาท
10 บาท
ถ้านอนหนึ่งก็ได้โลหนึ่งเลย
ไม่ได้นอไอ้พวกนั้นนะ ไม่ได้โดน
มึงเคยตับอ่ะ
โอเคครับพี่เบียร์
นี่นะเราก็มาถึงจุดที่
ตอนนี้ผมกับเพื่อนๆเนี่ยก็มาถึง
แล้ว
ชาวบังบดอาศัยอยู่แล้วนะ
ได้
สังเกตได้ง่ายนะจุดแรกนะที่เราจะเห็น
ก็หน้าคนแล้ว
ก็คือหินหน้าคนนะท่านผู้ชมนะ
ตรงนี้นี่ก็หน่อไม้เต็มเป้าเลย
นี่นะ จะเป็นหินหน้าคนนะ
มันก็ได้เยอะ
สังเกตดีๆนะจะเป็นเหมือนลูกตาแล้วก็
เนี่ย หน่อไม้
จมูกนะท่านผู้ชมนะ ตรงมุมนี้อาจจะมองไม่ค่อยชัดนะเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะไปมองอีกมุมหนึ่ง
แต่ก็ลื่นเล็กน้อยนะ เพื่อน
ลื่นนิดนึงนะท่านผู้ชมนะ
เพื่อนนี้ก็เป็นหินนะครับนะคน
นี่นะท่านผู้ชมนะ
สัญลักษณ์ทางเข้าของ เมืองลับแลแล้วก็ชาวบางบด
เหมือนหน้าคนมากเลยนะสังเกตดีๆนะเพ่งมองดีๆ
นะพี่เบียร์คือ
เหมือน หน้าคนเลยนะใบหน้าคน
ที่ตอนนี้ คือคนถ่ายคลิปนะคือ
นี่ครับ นี่แล้ว
น้ำไหลแรงขึ้นนิดนึงนะเนี่ย
ใช่
ไม่ได้มา
นี่ก็จะเป็นจุดที่ชาวบังบดอาศัยอยู่เลยนะท่านผู้ชมนะ นี่จะเป็นทางเข้านะท่านผู้ชมนะ ทางเข้าทางออกนะ
นี่ประตูทางเข้าของ
ใช่
ชาวบางบด แล้วก็มีน้ำ มีวิวสวยๆด้วยนะ
ไปเราขึ้นไปฝั่งลงมาข้างบน
ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนกันนะท่านผู้ชมนะ
พี่เทพครับเดี๋ยวผมเพื่อนๆเนี่ย ค่อยจะลองมองขึ้นดูชาวลับแลนะชาวลับแล
เนี่ยเราลงมาตรงมา
เดี๋ยวขึ้นกันข้างบนกันนะขึ้นไป เราจะขึ้นบนเราก็ไปออกสวยๆไปนะ
เราจะขึ้นไปปอกหน่อไม้ด้านบนนะท่านผู้ชมนะ
ไอ้เพื่อนเดินดีไหม
โอเคโอเค รองเท้านี้ไม่ค่อยเกาะ เฮ้ย
แต่ผมนี้ก็ได้รองเท้ามาใหม่นะ เป็นรองเท้าขึ้นเขาเลยนะ กินได้ไหม แต่เขาบอกเขาเดินบนดินเราแต่เขาเดินบนดินเนี่ย เดินได้ไม่ถึง
กินได้ป่ะ
กินได้กินได้
เคยกินป่ะ
มันเป็นอะไรกระชายอ่ะไม่ใช่ดิใช่ป่ะ
ไม่รู้กิน
อันนี้คืออะไรนะนึก เต็มเลย
เนี่ย
เนี่ยจำชื่อไม่ได้ที่มันจะเหมือนขมิ้นแต่จำไม่ได้ว่ะ
ที่อะไร ไม่รู้
ก็กินได้ไม่ยาก
อะไร
แต่มันกินได้
กินได้กินน้ำพริกอร่อยเนี่ย
แต่จำไม่ได้มันจะมีดอกด้วย ถ้าเราไปเจออันมีดอกอะดอกมันกินอร่อยดิ เพราะนี่ มิก นี่มีหน่อไม้เว้ย นี่พี่โจเด็ดอันนี้ได้ เด็ดอันเนี้ยเห็นปะ เนี่ยตรงเนี้ย
อะไร
หน่อไม้
หน่อนี้ก็สวย
นี่ก็ เจอดอกไม้เพียบเลย แล้วเก็บได้ เอามารอ ไป มา นี่เพียบสิ หน่อยาวปึ๊บนะ
ไปเดี๋ยวเราเอาหน่อไม้ไปวางตรงแค่ไป
พี่เดี๋ยวผม ลองหาไปกองไว้
นี่ขึ้นมาก็เจออีกหน่อหนึ่งนะท่านผู้ชมนะ เนี่ย เจอสองหน่อเลยนะท่านผู้ชมนะ จะตัดเลย เนี่ย
หน่อ
เอาพาไปด้วย
มากเลย เพราะว่าแต่ เป็นไม้ไผ่ นี่ก็มีพี่เอาไว้
เยอะอยู่นะ
เต็มเลยเนาะ
เสียงตัวอะไรวะ
วางไว้นี่กันนะพี่เต้
เดี๋ยวเราก็จะขอหยุดคลิปก่อนนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเราจะทำการตั้งกล้องกันนะแล้วเดี๋ยวช่วยกันปอกหน่อไม้นะ
ได้เพียบเลยนะพี่เต้
โอเค ไปเราตั้งกล้องกันดีกว่า
นี่ก็มีนะ
ไม่มีหรอ ก็เราปอกลงไปนี่
เอาไปส่ง
ฮะ
ไปไม่เปิดเลย
แล้วก็ไปนั่น
ต่ออีกแบบนึงดิถ้าลงมาได้นี่ ได้นี่แหละตอกอ่ะ
อ่า
ด้านไหนก็ได้
อย่างนี้เหรอแล้วทางลง
เจออะไรวะเนี่ย เอาแต่มองไปได้ยังไงเห็ดคน
อันนี้ไปเปิดทำไม เปิด
เจอเห็ดเดินนะท่านผู้ชมเป็นเห็ดเมานะ
นั่นแหละแต่ว่า คนตรงนั้น เราไม่ได้หาเยอะ
ที่ผ่าทางช่วง ที่ผ่านมา
ถ้าเราไม่ได้หาเยอะเอาไปขายเยอะมันจะละลายนะครับเยอะเพราะว่าไปเปิด
ยังไม่เปิดรับซื้อ
เปิดหาอะไรนะ
เยอะทางเราก็แบบ เออดีแล้วคนลงมาที่ไหน
ที่ผ่าก็ผ่าวางกองไว้กอง
ประมาณนี้ดีก็ได้หมดนะต่อไปก็หมด
เป็นเริ่มคันแล้วโดนคน
มันก็ได้เยอะเหมือนกัน
พี่โจ๊ก ชอบเหลือเกิน
พี่ไปเห็นอะไรอ๋อวันนี้พี่ไปหาไม้ได้เยอะ
ไม่เอาเดี๋ยวมันจะไม่แต่งครับ
พี่หาไม้ได้เยอะก่อน ได้เยอะเท่าไหร่
กูเคยหาเองแล้วก็ไปขายเองได้เยอะสุดอะ25ได้มาประมาณ3-4 ไปซื้อขนมกิน แล้วยังเด็กอยู่นะ
แล้วไปที่ไหน
เดี๋ยวมีคนมารับ
ก็มีรถบัสเลย เขาไปส่งที่บ้านอยู่
แล้วก็ตัวนี้เข้าไม่ทันแล้ว
มีแต่หาแล้วไปทำหน่อไม้ดองแล้วขายกัน
ทำได้
ขายคนซื้อเยอะหน่อไม้ดอง เพราะหน้านี้เป็นหน้าหน่อไม้ตัวเรียก หน่อไม้ทำได้เลยมีผัดไทยก็ได้
แค่นั้นเดียว
ผัดเผ็ดก็ได้ต้มยำก็ได้
แต่ผมชอบกินหน่อไม้ เพราะมันทำไม่เป็นทำกินนี่แต่หน่อไม้นี่มันเยอะเลย
ผัดไทยนะผัดไทยเลยนะผัดไทยแล้วก็มีก็ไป
หมดเกลี้ยงเลย แล้วน้ำมันขาว
ขึ้นมาไม่เจอเห็ดเลยนะเพื่อน มีหายากแต่แม่งเห็นเพื่อนเด็กแม่งไปหาได้เยอะอยู่ ขึ้นไปสูงเนี่ยอยู่ที่
พอแล้วครับ
ไม่เลยมาไม่ตัดออกดูตัด เขาเอาใบทิ้งไม่ทิ้งใบ เขาแค่ตรงหัวลำ ลองหาดูว่าเพื่อเจออันที่มันมีดอกดอกจริงๆว่า
นี่ไม่ใช่ตรงนี้
ใช่มันเป็นตัวเดียว นี่มันคืออะไรยังไงพวกต้นผักกาดเลย
ฮะ
ยังต้นผักกาด
ให้ผมทำแบบเป็นความเร็วไว้เพิ่ม
ดูหน่อไม้เนี่ยหน่อไม้เราไม่ได้เด็ดต้องเยอะเราเดินผ่านหมดเลยแต่ เอาแค่นี้ก็พอละเยอะละ
แค่นี้ก็เยอะโคตร ตอนนี้ผมก็ลงมาถึง ประตูเข้า
เดี๋ยวเรามาดักซุ่มดูนะว่า
ชาวลับแลนะ
ชาวบนเนี่ยจะออกมาจากถ้ำหรือเปล่านะท่านผู้ชมนะ
จะออกมาหรือเปล่าเนี่ย
นั่งรอสัก
ใช่
พักนึงนะ
เราดูสภาพหน่อย น่าจะออกมาแล้วแหละ
เราต้องเงียบ
แล้วก็นี้
เงียบให้ที่สุดนะท่านผู้ชมเราต้องเงียบเงียบไว้นะ
นี่เฮ้ยเฮ้ยใครออกมาวะ เฮ้ย เฮ้ยมา ไปเองเอามี
มีดด้วยเอามีดมา
เพื่อน
เอาลงไปได้ลงไปได้
แต่คนนี้โจรป่ะ
โจรแน่ๆเลยวะ
ตายเป็นโจรเลยนะ เฮ้ย
นึงมึงลงไปดิ
ไปไหน เลือก อ้าวพูดอย่างนี้ก็สวยดิ
เอา เอา ทำไมพูดไปเนี่ย
เขาไม่ทำอะไรในเมืองเขา
เอ๊ะ มันมีกลับมาแล้วนะท่านผู้ชมนะ มันไปไหนแล้ววะเพื่อน
มันวิ่งไปข้างล่างแล้วเพื่อน เดี๋ยวเราวิ่งไปตามมันไป
ไป
มีดนะมีดเอามีดไปด้วย
ไป
เดี๋ยวหน่อไม้ไว้นี่ก่อนนะมันจะหนักนะ เดี๋ยวเอามีดไปด้วยนะ
เร็ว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 ที่วะ
ไอ้มิกมันไปนู้นแล้วมันไปนู้นแล้ว
ไปเลยไปเลย
วิ่งไปนู้นแล้ว ดูมันไปนู้นแล้ว
นั่นนั่นไปเลยเร็วเร็วเร็ว เร็ว
เฮ้ย เฮ้ย ไอ้นึกจับได้เว้ย นึกจับได้เว้ยพี่ นึกจับแม่งคนเดียวเลยเว้ย เนี่ยเพื่อนมิกเนี่ย ก็จับโจรได้นะ ไม่รู้ว่าเป็นโจรหรือเปล่านะเรายังไม่แน่ใจนะว่าต้องเดี๋ยวเราต้องพิสูจน์อีกทีนะ
เข้าไปขโมยเบี้ยในเมืองลับแล โจรทีนี้มันเข้าไปเอาเบี้ยในเมืองลับแลออกมา
ฮะ
เอาไงกับมันดีวะ
ปล่อยเข้าไปนะ
ปล่อยไม่ได้ดิพี่
เนี่ยมันเข้าไปขโมยเบี้ยเนี่ย
ไอ้ถอยท่อน หาเชือกมัดมันดิ มัดติดไว้กับต้นไม้แม่งเลย เอาให้เข็ด
ใช่ป่ะ
เดี๋ยวพวกเรา ไปเซฟเดี๋ยวเราจะ เอาตัวมันไปจับมัดไว้
แน่ แน่มันเอาอะไรไป
ก่อนนะพี่ FC เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาตัวมันไปมัดไว้ก่อนนะ
เนี่ยมันไปขโมยสิ่งนี้มานะท่านผู้ชมนะ นี่นะท่านผู้ชมนะ นี่นะท่านผู้ชมนะ เราก็จับมันมัดไว้แล้วนะ
นี่นะพี่ FC ผมกับเพื่อนไอ แล้วก็พี่โจโจ้เนี่ย ได้มัดมันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ
ใช่
นี่นะ
เดี๋ยวเราขึ้นมาอีกรอบเนี่ยเราจะจับมันส่ง ให้กับหัวหน้าชาวลับแลเนาะไปขโมยของเขามานะ
ใช่
นี่นะ
เนี่ยเราก็มัดไว้
ได้มัด ขาแล้วก็มัด ตรงนี้แล้วก็ตรงมือแล้วก็ ตรงตัวมัน
เราเนี่ยไม่ได้เตรียมเชือกมาเนาะเพราะว่า
มัดหมดเลยนะ
ใช่
เราไม่ได้ตั้งใจจะมาจับโจรเนาะ
เราแค่จะมาเยี่ยมชาวลับแล
เราแค่แบบ จะมาหาหน่อไม้แล้วก็เยี่ยมชาวลับแล
มาหาหน่อไม้เยี่ยมชาวลับแลไม่มีอะไร
แต่จริงๆอ่ะเราเตรียมไว้แล้วแหละแต่มันอยู่ในกระเป๋านะกระเป๋าของเพื่อนเปาอ่ะ
อืม
เราก็เลยไม่ได้เอามานะท่านผู้ชมนะ อันนี้เราก็เลยใช้เถาวัลย์นะ มัดอย่างแน่นหนาเลยนะท่านผู้ชมนะ พันรอบตัวเลยนะ
ส่วนผมก็ไว้ตรงนี้นะ เป็น
เจอแน่มึงไปขโมยของเขาอะ
ผมไม่รู้ว่าจะต้องไปคืนท่านยังไงนะ
อืมไหนดู อืม
เนี่ยมันคืออะไรนะเพื่อน
มันเป็นเบี้ยแก้ ที่ พระสมัยก่อนเขาทำไว้ไงไม่รู้ว่าชาวลับแลนะเขามีได้ไงแต่มัน
อืม
เป็นของคนไทยนะ
อืมอืม
เนี่ยเบี้ยแก้เนี่ย ไม่รู้ว่ามันเข้าไปเอาได้ไงนะ เราจับมัดไว้อย่างเงี้ยแหละนะ
ใช่
ใช่
ไม่ต้องไปสนใจใยดีมันหรอกเพราะว่ามันเข้าไปขโมยถึงปล่อยมันไปเอาไปส่งเจ้าหน้าที่
เดี๋ยวมันก็ไปทำกับคนอื่นอีก
ยังไงเดี๋ยวเขาก็ปล่อยมาเราจะปล่อยอย่างนั้นแหละถ้ามัน หนีไปได้ก็ถือว่าเป็นบุญของมันนะ
อืม
ใช่
ถ้ามันหนีไม่ได้ก็แล้วแต่มันเลยนะผมมัดแน่นหนาหมดแล้วนะ
ไปทำของคนอื่นเองนะโดนจับก็ช่วยไม่ได้
ส่วนเบี้ยแก้เนี่ยผมก็ ไม่รู้ว่าจะต้องไปคืนกับท่านยังไงนะ รอโอกาสหน้าเนี่ย
อืม
ถ้าผมขึ้นมาเนี่ยผมจะเอามัน ถ้ามัน ยังไม่สิ้นก่อนนะผมจะเอามันไป คืนตัวให้กับท่านชาวลับแลเอามัน ไปขังไว้ในเมืองลับแลเลยนะ แล้วก็พร้อมคืนกับเบี้ยแก้นี้นะพี่ FC เพื่อนเดี๋ยวเราเนี่ยก็ขอกลับก่อนเลยดีกว่ามั้ง
ใช่เดี๋ยวเราก็ต้องเดินทางกลับ
ได้ครับ อืม
อีกอย่างหน่อไม้อยู่ข้างบนนู่นต้องขึ้นไปเอาอีก
ใช่เดี๋ยวเราต้องขึ้นไปเอาก่อน
ไป
โอเคพี่ FC เดี๋ยวผมขอตัวขึ้นไปเอาหน่อไม้แล้วก็เดี๋ยวลงมาเจอกันข้างล่างนะ
ใช่เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีตอนเราอยู่ตีนเขานะท่านผู้
อ่า
โอเคครับพี่
ชมนะ
FC เดี๋ยวไป
อ่า
เดี๋ยว
เจอกันข้างล่างนะ
ไอ้คนเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะปล่อยไว้ตรงนี้แหละ ไป
ไป
ไปแล้วนะเอ้ยบัว
นี่นะครับ เราสามคนนะก็เดินลงมาถึงตีนเขาแล้วนะท่านผู้ชมนะ
ใช่
ใช่ครับ
เมื่อสักครู่เนี่ยเราก็ได้เข้าไปซุ่มดูชาวเมืองลับแลนะเราก็จะสังเกตว่าเหมือน เขาจะออกมาจาก ประตูหรือเปล่านะท่านผู้ชมนะเราก็ไปเฝ้าดูแต่กลับไม่เจอนะแต่ดันไปเจอเป็นชายปริศนานะ
ใช่
ได้เดินอยู่ดีๆก็วิ่งออกมาจากประตูของชาวเมืองลับแลนะ
ใช่ครับพี่ FC
แล้วเขาก็ได้พูดคำหยาบใส่พวกเรานะ แล้วเพื่อนมิงนะก็ได้วิ่งตามไปนะแล้วก็ไปจับตัวไว้ได้ทันนะพวกผมเนี่ยผมกับพี่โจโจ้เนี่ยก็ตามไปที่หลังนะ
อืม
แล้วก็ไปเจอปรากฏว่ามันได้เอาอะไรบางอย่างนะออกมาจาก เมืองนะมันคืออะไรนะเพื่อน
มัน เป็นเบี้ยแก้ ของพระที่พระได้ทำไว้หรือว่า คนมีวิชาเนี่ยเขาได้สร้างขึ้นมาเอาไว้ป้องกันตัวเป็นของขลังอะไรพวกเนี้ยนะ
ใช่ครับ
เราไม่รู้ว่ามันเข้าไปเอามาได้ไงนะพวกผมเนี่ยไปอยู่บริเวณหน้าประตูมันยัง ไม่รู้สึกเลยนะว่า พวกผมเนี่ยจะเข้าไปได้หรือว่าประตูจะเปิดให้อย่างเงี้ยนะ
อืม อืม
ใช่ นี่เราก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ามันเข้าไปได้ไงนะ
ใช่
แต่เดี๋ยวตอนเนี้ยเราก็ต้องเดินทางกลับบ้านนะเพราะว่าแบบร่างกายคือแบบ ต้องการแบบสารอาหารนะ
อืม
เราจะกลับไปทานข้าวทานอะไรนะแล้วเราค่อยขึ้นมากันใหม่นะท่านผู้ชมนะ
ใช่ครับพี่
โอเคครับคลิปนี้เนี่ยต้องขอตัวลากันไปก่อนนะแต่ก่อนอื่นนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เรา3คนนะได้ทำคลิปต่อไปนะครับโอเคครับวันนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบายครับ